เงินถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์ของเงินตั้งแต่อดีตว่าหนึ่งสกุลที่มันครองโลกอยู่ได้ไม่เกิน 50-60 ปี เพราะ Empire โกงตัวเอง ทั้งอเมริกาทั้งประเทศทั้งตัวเราเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเรา living beyond the mean of value creation เราจะ แย่หมดเลย คือถ้าตอบจากการคนศึกษาประวัติศาสตร์ครับมีว่าด้วยเรื่องเงินหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่จะเป็นเรื่องอื่นแต่ว่าผมว่าการเกิดของ Bitcoin มันคือ breakthrough civilization มันคือ breakthrough เลยนะมันลึกขนาด breakthrough civilization เพราะว่าลึกๆแล้วโลกต้องการของหนึ่งอย่างที่เป็น reference ไว้ตีค่าทุกๆอย่าง standard ในการตีค่าวันนี้ 49 ปีโลกใช้กระดาษสีเขียวดอลลาร์เป็นตัวตีค่า แต่ supply มันเสือกไม่ เท่าไหร่เขาได้มันไม่มีจำกัดแล้วมันจะมาตีค่าได้ยังไงคือมึงเอาไม้บรรทัดมาวัดเสร็จปั๊บสเกลแม่งทางเข้าทางออกตลอดเวลาไร้สาระมากกับการที่เอา US ดอลลาร์มาเป็น reserve currency ถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ย Empire ทุก Empire กรีกโรมันไล่มาสเปนไล่มาฮอลแลนด์ไล่ไปอังกฤษไล่ไปอเมริกาเนี่ยทันทีที่เรา Empire ครองโลกปั๊บเนี่ยมันเป็นคำสาปมันเป็น curse มึงแดก free lunch โดยการ exploit power ของตัวเอง อเมริกามันก็ exploit power ของตัวเองในการเพิ่ม money supply เงินถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์ของเงินตั้งแต่อดีตว่าหนึ่งสกุลที่มันครองโลกอยู่ได้ไม่เกิน 50-60 ปี เพราะ Empire โกงตัวเองโกงความจริงทำผิดธรรมะสัจธรรมทำให้อาณาจักรตัวเองล่มไปเพราะแดกเกินกว่า value ที่ create เพราะฉะนั้นอเมริกาวันนี้รู้แล้วว่ามันหรูได้ยังไงแสดงว่าอเมริกา living beyond the means of value creation อเมริกานะ living beyond the mean of value creation that's the problem ทั้งอเมริกาทั้งประเทศทั้งตัวเราเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเรา living beyond the mean of value creation เราจะ แย่หมดเลย เพราะงั้นเราอยากรวยเราอยากมีตังค์คิดก่อนว่าเรา create value อะไร เกิดประโยชน์กับใครเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ create value ไม่ได้หวังจะรวย fuck you ไร้สาระ I don't believe it มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นโลกมันยากมันจะไม่โลกมันยากเพราะมึงต้อง searching for the value create output ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นก็อย่างพวกเรารวมให้คนมาได้มีความรู้เรา create value เข้าใจไหมอยู่ต้องสร้างมันขึ้นมาต้องหา value ของตัวเองให้ได้